วันนี้ผมจะมารีวิวตัวกล้องกระดุมอันต้าแบตเตอรี่ขนาดพิเศษอัดได้นาน 7 ชั่วโมงครับผม เรามาดูแพ็กเกจกันก่อน ก็จะมีตัวกล้อง ที่ชาร์จ แบตเตอรี่ ขนาดพิเศษเป็นแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับ Modify มาให้สามารถต่อชาร์จให้กับไอตัวนี้ได้ แล้วก็ต่อเข้ากับ ไฟบ้านได้ครับผม สาย USB transfer ข้อมูลเข้ากับคอมพิวเตอร์ครับ Manual เรามาดูวิธีการใช้ครับ วิธีการใช้ ตัวกล้องกระดุมตัวนี้ ให้เราเปิดเครื่องกดปุ่มนี้ค้าง กล้องจะสั่น 1 ครั้งยาวๆครับผม แล้วจะมีไฟครับผม ไฟสีแดงขึ้นค้างอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะอัดวิดีโอให้เรากดปุ่มนี้ค้าง1ครั้ง กล้องจะสั่น2ครั้ง ไฟกระพริบแล้วก็ดับไปครับผม ถ้าเราจะหยุดอัดวิดีโอให้เรากดตรงนี้ค้าง1ครั้ง กล้องจะสั่น2ครั้งแล้วก็หยุดสั่นไป แสดงว่าหยุดอัดวิดีโอแล้วก็ปิดเครื่องเรียบร้อยครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะต้องการดูวิดีโอที่เราอัดได้เมื่อกี้นี้ ให้เรา นำ Memory ถอด Memory Card เข้าไป ต่อดูในคอมพิวเตอร์ หรือไม่ก็ ต่อสาย USB transfer ข้อมูล ตรงนี้นะครับ ตรงก้นมันนี่เข้ากับคอมพิวเตอร์ได้เลย